ประนมมือขึ้น ตั้งจิตตั้งใจ แผ่ความรักความเมตตาอันไม่มีที่สุด อันไม่มีประมาณออกไปทั่วราสากล อันเป็นการขยายลำคลองแห่งหัวใจให้กลายเป็นมหาสมุทร แห่งความรักอันยิ่งใหญ่ไพศาลปกเกตคุ้มเกล้า ชาวประชาทั่วราสากล พระโพธิสัตว์พระพุทธองค์ทอดตามองไปยังทั่วโลก โดยไม่เลือกที่รักโดยไม่มักที่ชังฉันใด ขอให้เราทั้งหลายแผ่ดวงใจอันเปี่ยมด้วยความเมตตาไม่มีประมาณ ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วล่าสากลฉันนั้น นี้เรียกว่าอัปปมัญญาเมตตาพรหมวิหาร คือความรักไร้พรมแดน สาธุสาธุ ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ประชาชนทั่วไปทั้งไกลใกล้ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศล ผลนี้เถิด อธิษฐานเป็นการส่วนตัว1 นาที ต่อไปน้อมถวายพระราชกุศล กล่าวตามพระอาจารย์ สาธุสาธุ ด้วยกุศลผลบุญจากสมาธิภาวนาในเช้านี้ ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัย ในสุคติสัมปรายภพ โดยสมควรแก่บุญญาวิสัย ที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญมา จงทุกประการเทอญ เอาละ ต่อไปก็จะได้ปัญญารับอรุณ เช้าวันนี้ พานั่ง ยาวหน่อย ประการหนึ่งเพราะว่าพระอาจารย์เองนั่งแล้วมีความสุข รู้สึกสำราญบานใจ พระอาจารย์ก็เลย นั่งยาวๆ ขณะเดียวกันก็อยากให้เราทั้งหลายได้สัมผัสสภาวะธรรม ซึ่งถ้าเรานั่งเกิน1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นที่กายที่ใจ และถ้าเราทำได้เนืองๆเราจะค้นพบสภาวะในองค์ฌาน จิตจะขึ้นสู่ความสงบ เน่งเด่งลึก เป็นองค์ฌาน อันนี้ต้อง ทดลองทำเรื่อยๆนะ คือสัมมาสมาธิขั้นสูงเนี่ยก็คือสมาธิที่เป็นองค์ฌาน ลักษณะขององค์ฌานก็จะมีองค์ทั้งห้านะ วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา วิตกก็คือเรา ตระหนักรู้ถึงลมหายใจ วิจารก็คือเราเฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าสังเกตลมหายใจนะเรียกว่าวิตก วิจารปีตินะก็คือจะเกิดความอิ่มอกอิ่มใจ สดชื่น รื่นรมใจ ตอนนั่งอยู่ก็อิ่มอกอิ่มใจตอนออกมาก็อิ่มอกอิ่มใจเหมือนอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกมาจากห้องน้ำมันสดชื่นไปหมด สุขก็คือมันปลอดโปร่งโล่งเบานั่งยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ยิ้มไม่มีความสุข สมาธิภาวนาไม่ได้เป็นปัญหาอีกต่อไป สามารถข้าม เวทนาทั้งหลายได้ ปลอดโปร่งโล่งเบาทั้งกายทั้งใจอันนี้สุข เอกัคคตาก็คือ จิตมันสงบนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว ความคิดในหัวดับไปเสียงในหัวดับไป หรือต่อให้มีเสียงในหัวเราก็รู้เท่ารู้ทัน เฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าสังเกตไปแล้วมันก็ดับลงเอง ถ้าได้ห้าอย่างเนี้ยได้ฌานที่หนึ่ง วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา ฉะนั้นวันนี้ก็เลยลองพาทำ ก็ได้ไปชั่วโมงครึ่งนะ แบบเต็มๆเลยล่ะ ใครทำได้วันนี้ กอดตัวเองหน่อยสิ ชั่วโมงครึ่ง ชื่นอกชื่นใจที่เรามาไกลขนาดนี้ เนี่ยไม่ธรรมดานะ ชั่วโมงครึ่งนี่ ถือว่ายาวกว่าทุกรุ่นนะ นานกว่าทุกรุ่นนะ เช้าวันนี้ใครทำได้ชั่วโมงครึ่งเนี่ย สุดยอดจริงๆนะ You are the special one เธอคือคนพิเศษ สุดยอดมากๆน่าชื่นอกน่าชื่นใจ เพื่ออะไรเพื่อจะได้ทดลองเข้าสู่อัปปนาสมาธิ ที่เราอธิษฐานกันทุกเช้าทุกค่ำแหละ นะขณิกสมาธิสมาธิชั่วขณะ นะจิตสงบปั๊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 บเหมือนลิง โดดไปโดดมาชั่วขณะที่มันเกาะกิ่งไม้นั่นแหละขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ เกาะแล้วก็ลิงมันอาจจะไซตรงนั้นจะไซตรงนี้หรือมันอาจจะนั่งกินผลไม้นี่อุปจารสมาธิ นั่งนานขึ้นนิดหนึ่ง อัปปนาสมาธิคือลิงมันนิ่งเลย มันหลับคากิ่งไม้เลย นิ่ง นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงมันหมีโคอาล่า ถ้าไปออสเตรเลียนี่มีโคอาล่านะ มันหลับบนกิ่งไม้นะ หลับได้เป็นครึ่งค่อนวันน่ะ นักท่องเที่ยวไปดูจะร้องเสียงดังยังไงมันก็ไม่ลืมตาขึ้นมาดู มันหลับปุ๋ยอยู่ท่ามกลางคนดูคนชม เป็นร้อยเป็นพันคนนะหลับอยู่บนกิ่งไม้นะไม่อัปปนาสมาธิ นะเข้าสู่องค์ฌานลึกสงบนิ่งดิ่งลึก เหมือนก้อนหิน อยู่ใต้บึงใหญ่ในป่ากว้าง นิ่งดิ่งลึกเย็น อย่างนั้นแหละ นี่คณิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิต้องฝึกเอา นะภาวนาอย่างเดียวหลายคนพระอาจารย์พาอธิษฐานอะไรเนี่ย ขอให้เกิดคณิกสมาธิสมาธิชั่วขณะอุปจารสมาธิสมาธิจนแน่นๆอัปปนาสมาธิสมาธิแนบแน่นมันยังไงเนาะ วันนี้พาพิสูจน์ดู นะพาพิสูจน์ดู ถ้ารู้สึกสบายสบาย ไม่เป็นปัญหาเลยเดี๋ยววันหลัง จัดให้อีกเบาๆสัก2 ชั่วโมงนะ อาจารย์นี่สมัยฝึกใหม่ๆเนี่ยนะ ฉันเช้าเสร็จแล้วนั่งยาวถึงเพลเลยนะ ฉันเพลเสร็จนั่งยาวถึง5 โมงเย็นนะ ไม่มีเหน็บชามากวนเลยนี่ก็เรียกว่าสมาธิในองค์ฌาน สมาธิในองค์ฌาน หรือสมาธิที่เป็นองค์แห่งฌาน พุทธเจ้าตรัสว่า ฌานไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญาปัญญาไม่มีแก่ผู้มีฌานไม่มีฌาน ฌานไม่มีแก่ผู้ไร้ปัญญา ปัญญาไม่มีแก่ผู้ไร้ฌาน ผู้ใดมีทั้งฌานมีทั้งปัญญาผู้นั้นอยู่ใกล้พระนิพพาน ดังนั้นเราต้องฝึกสองอย่างเนี่ย ในห้องเรียนของเราจึงมีทั้งสมาธิ จึงมีทั้งธรรมะบรรยาย เพื่อฝึกทั้งฌานคือสมาธิ ฝึกทั้งปัญญา คือความรู้เท่ารู้ทันความจริงของโลกของชีวิตตรงตามที่มันเป็นจริง นั้นวันนี้เราฝึกกันได้ชั่วโมงครึ่งพระอาจารย์ต้องขอโมทนาสาธุการลูกศิษย์ทุกคนมาณโอกาสนี้ด้วย จงภูมิอกภูมิใจนี่คือภูมิจิตภูมิธรรมของเรา ถ้าฟังอย่างเดียวมันเป็นความรู้ ฟังด้วยลงมือปฏิบัติด้วย อันนี้มันเป็นภูมิรู้ภูมิจิตภูมิธรรม จำไว้นะ ฟังอย่างเดียวเป็นความรู้เนี่ยติดอยู่ที่เปลือกผิวของสมองแค่นี้ แต่ยังไม่หายโลภหายโกรธหายหลงหรอก เหมือนเอาเมนูอาหารมาอ่านนะมันผิวๆแต่ลงมือฝึกจริงๆเนี่ยอย่างวันนี้นั่งไปชั่วโมงครึ่ง สิ่งที่ฝึกไม่หายไปไหน มันจะซึมซาบลงไปทุกอนุเซลล์ ไปอยู่ในกายไปอยู่ในจิต ลงไปจนถึงไขกระดูก เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ล่วงลับดับขันแล้วกระดูกกลายเป็นแก้วผลึกหมดเลย กลายเป็นคริสตัลกลายเป็นเพชรหมดเลย นั่นแหละ สมาธิภาวนามันฟอกลงไป ฟอกกายฟอกใจลงไปจนถึงไขกระดูก พอล่วงลับดับขันไปเนี่ยกระดูกกลายเป็นแก้วผลึกหมดเลยเพราะมันถูกฟอกจน บริสุทธิ์หลุดพ้น ดังหนึ่งบัวพ้นน้ำเนี่ยเหมือนไม้ที่มันกลายเป็นหินถ่านที่มันกลายเป็นเพชร ฉะนั้นเราฟอกจิตฟอกใจของเราทุกเช้าทุกค่ำทุกเช้าทุกค่ำจิตก็จะบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะจิตบริสุทธิ์เนี่ยมันฟอกกาย กายก็จะบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคนฝึกสมาธิภาวนาในผิวพรรณวรรณะนี้ผุดผ่องเป็นยองใหญ่นะ ไม่ต้องใช้ครีมหน้าเด้งหน้าใสอะไร มันชะลอวัยด้วย นะทั้งสองอย่างคือหน้าเด้งหน้าใสก็ดีชะลอวัยก็ดีเนี่ย มีอยู่ในอานิสงส์ของอานาปานสติสมาธิทั้งคู่นะ เคยมีคนไปพบสาวกของพระพุทธองค์ แล้วเห็นว่าเอ๊ะพระหนุ่มเณรน้อยลูกศิษย์พระพุทธองค์เนี่ยผิวพรรณวรรณะผุดผ่องเป็นยองใหญ่ทั้งนั้นเลย ก็เลยถามว่าทำไมท่านถึงผิวพรรณวรรณะผุดผ่องเป็นยองใหญ่นัก พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบไปว่าที่สาวกของเราผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใหญ่ ก็เพราะว่าเราอยู่ในปัจจุบันขณะ อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่หวนละห้อยถึงความหลัง ไม่มัวเฝ้าระวังแต่อนาคต มีชีวิตสดๆอยู่ในปัจจุบันผิวพรรณจึงผ่องใส นี่คืออานิสงส์ของสมาธิภาวนา ฉะนั้นเราต้องฝึก เราจะเอาแต่อ่านเราจะเอาแต่ฟังอย่างเดียวไม่ได้ ธรรมะที่จะดับทุกข์ได้นั้นต้องเป็นธรรมะที่นำมาฝึกนำมาปฏิบัติจริงจังในชีวิตจริงๆ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นชาวพุทธแต่เรายังไม่ได้ฝึกสมาธิภาวนา ถือว่าเรายังไม่ได้เป็นชาวพุทธ อย่างแท้จริง เป็นแต่พุทธศาสติกชน ติ๊กลงในช่องว่างเป็นเครื่องหมายถูก นั่นแหละพุทธศาสนิกชน ต่อเมื่อเราได้ลงมือฝึกหัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทุกเช้าทุกค่ำ จนสมาธิภาวนาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอย่างนี้แหละ นี่คือพุทธศาสนิกชน ชนผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเรานำตัวเอง กายวาจาใจของเรา มาชำระสะสมในน้ำคือพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว กายเราจะเปลี่ยนใจเราจะเปลี่ยน ศาสตราจารย์นายแพทย์เจมส์โดตีผู้เขียนหนังสือ Into the Magic Shop ได้พูดเอาไว้ว่า ใครก็ตามมาฝึกสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆจิตของเขาจะเปลี่ยน เมื่อจิตเปลี่ยนสมองจะเปลี่ยน เมื่อสมองเปลี่ยน ชีวิตก็จะเปลี่ยน และนี่คือความลับของสมาธิภาวนา จิตเปลี่ยน สมองเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน เราฝึกไปเถอะ แล้ววันใดวันหนึ่งเราจะรู้สึกขึ้นมาเอง เมื่อหันมาสำรวจตรวจสอบตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไมใจเราเย็นลง เอ๊ะ ทำไมเรายึดติดถือมั่นน้อยลง เอ๊ะ ทำไมเราตัดสินคนอื่นน้อยลง เอ๊ะ ทำไมเดี๋ยวนี้เราฟังคนอื่นได้โดยไม่ทะลุกลางป้อง โดยไม่ขัดคอใครเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เราบ่นสามีน้อยลง เราบ่นภรรยาน้อยลง เราด่าทอลูกน้อยลง เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น ลองฝึกไปนะ แล้วหันมาสังเกตตัวเอง เหมือนคนเดินมาไกลแล้วหันไปมองรอยเท้าตัวเอง เราจะเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่าง เราจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดทั้งมวลคือผลของสมาธิภาวนา แล้วเราจะเป็นคนที่สุขง่ายทุกข์ยาก เย็นกายเย็นใจ อยู่ที่ไหนก็สำราญบานใจ เหมือนมีธารน้ำพุน้อยๆผุดพรายอยู่ในกายในใจของเรา สดชื่นรื่นเย็นกลายเป็นมนุษย์พันธุ์หาได้ยาก คือมนุษย์พันธุ์สุขง่ายทุกข์ยาก เดินเดินอยู่บางทีจิตมันรวมเองก็ไม่ ทำงานทำงานอยู่ดีๆ อยากกลับมาดูลมหายใจเองก็ไม่ นั่งนั่งอยู่ เดินเดินอยู่ ทำงานอยู่ จู่ๆรู้สึกอยากกลับมาดูลม หายใจลึกๆมันนึกขึ้นได้ ทำของมันเอง แต่ไหนแต่ไรไม่ทำอย่างนี้ พอมาฝึกสมาธิภาวนาอย่างนี้แล้ว เอ๊ะ บางทีระหว่างวันไม่ได้อยู่ในห้องเรียนก็รู้สึกอยากดูลม ก็รู้สึกอยากกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ รถติดอยู่กลางถนน เคยบีบแตรไล่คนนั้นบีบแตรไล่คนนี้ด้วยความหงุดหงิด แต่พอมาฝึกสมาธิแล้ว พอรถติดปั๊บ กลับมานั่งดูลมเฉย นั่งประชุมอยู่กับบอร์ดบริหารบริษัท CEO พูดอยู่ เคยรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านเนี่ยไม่จบเสียที หงุดหงิดงุนง่านร้อนเร่า แต่หลังจากมาฝึกสมาธิแล้ว นั่งดูลมสบายสบาย CEO จะพูดไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็รับได้ โดยที่ไม่หงุดหงิดไม่งุนง่านอีกต่อไป กลายเป็นคนเย็นกายเย็นใจ เหมือนเมธาน้ำใสไหลรินหล่อเลี้ยงอยู่ทั่วทั้งสารพางกาย นี้คือประโยชน์โสติผลของสมาธิภาวนาที่เราจะสัมผัสได้ ในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้แหละนะถ้ามันเกิดขึ้นแสดงว่า สมาธิภาวนาที่เราอบรมมา ทุกเช้าทุกค่ำ กำลังส่งผล สติเพิ่มขึ้น ความทรงจำเพิ่มขึ้น ปัญญาสว่างไสว เพิ่มขึ้น ความเมตตาการุณต่อคนรอบข้างเพิ่มขึ้น การด่วนตัดสินคนอื่นหายไป การพูดโดยไม่คิดหายไป การแซะคนอื่น การบูลลี่คนอื่นหายไป กลายเป็นคนที่เย็นอกเย็นใจ อยู่ตรงไหนก็เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่ง วางอยู่ตรงนั้นแล้วเย็นอยู่ในตัวของมันเอง นะฝนสาดแดดส่องก็เฉยอยู่ได้สบายสบาย กลายเป็นคนที่มีหลักมีเกณฑ์ แน่นหนักเป็นหลักฐาน ให้ตัวเองให้ครอบครัวให้สังคมให้เพื่อนฝูงได้ ไม่หลอกแหละอีกต่อไป มีเดชะบารมีอยู่ตรงไหนก็เป็นคนมีสง่าราศี นี่คือผลที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนผลข้างเคียงนั้นก็เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ทำมาค้าขึ้น อยู่ที่ไหนใครๆก็ ยินดีต้อนรับ อยู่ที่ไหนๆใครๆก็รุมรัก ผิวพรรณวรรณะก็ผ่องใส ชื่อเสียงอันดีงามฟุ้งขจรไปในทิศทั้งสี่ แล้วก็มีปัญญารู้ทันโลกรู้ทัน กายรู้ทันใจ เข้าใจความจริงของโลกของชีวิต สามารถรับมือกับปัญหาหนักๆที่ก่อนหน้านั้นตัวเองรับมือไม่เก่งรับมือไม่เป็น แต่พอมาฝึกสมาธิภาวนาแล้วปรากฏว่ารับมือปัญหาใหญ่ๆ ได้ด้วยความสงบด้วยความนิ่ง ด้วยความรู้สึก ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็บริหารจัดการได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ตื่นตระหนกตกใจเหมือนคนวิกลจริตอีกต่อไป เหล่านี้เป็นอานิสงส์ของสมาธิภาวนา ที่ใครมาฝึกจะรู้เองจะเห็นเอง จะสัมผัสได้เองในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นธรรมของพระพุทธองค์นั้นไม่ใช่แค่เอาไว้อ่านไม่ใช่แค่เอาไว้ฟัง แต่ต้องน้อมนำมาสู่ชีวิตจิตใจจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่ง ของ ชีวิตของเรา เหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสว่าธรรมของพระองค์นั้น สวากขาโต ภควตาธัมโม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ไม่ต้องเติมอะไรลงไป และไม่ต้องถอดอะไรออกมา เพราะว่าล้าสมัยหรือไร้ประโยชน์ สันทิฏฐิโก คือเห็นผลประจักษ์ชัดได้ในชีวิตนี้ อากาลิโก อยู่เหนือกาลเวลา นำธรรมมาประพฤติปฏิบัติเมื่อไหร่ เห็นผลกันเมื่อนั้น ไม่เกี่ยวกับเวลาเช้า เวลากลางวัน เวลาค่ำ ไม่เกี่ยวกับว่าจะผ่านมากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นปี ลงมือปฏิบัติเมื่อไหร่ สัมผัสผลได้เลย อยู่เหนือกาลเวลา <coughs> เอหิปัสสิโก ท้าทายต่อการพิสูจน์ เชิญใครมาพิสูจน์ ธรรมของพระองค์ก็ไม่สะดุ้งสะเทือน ไม่ลดคุณค่าลงไป ไทยมาปฏิบัติ ฝรั่งมาปฏิบัติ ปรากฏว่าได้รับความเย็นอกเย็นใจสดชื่นรื่นเย็นในหัวใจสว่างไสวในปัญญาเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น คำมาเลย NC พิสูจน์เลย และจะเห็นผลประจักษ์ชัดด้วยตัวเอง พระธรรมนั้นเหมือนเพชรนิลจินดา มองเหลี่ยมไหนมุมไหนก็แวววาวพราวพรายงดงามทุกเหลี่ยมทุกมุม <coughs> ทนทานต่อการพิสูจน์ Come and see โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาสู่ชีวิต น้อมเข้ามาสู่ชีวิต เหมือนอาหารที่อยู่ตรงหน้า เราต้องน้อมอาหารมาเข้าปาก อาหารนั้นถึงจะสำเร็จประโยชน์ นั่งมองอาหารเฉยๆไม่มีใครอิ่ม ต้องหยิบอาหารมากิน กินด้วยปาก กลืนลงคอไป จนอาหารนั้นเข้าไปอยู่ในกระเพาะ เข้าไปอยู่ในลำไส้ สังเคราะห์กลายเป็นโปรตีนวิตามินเกลือแร่คาร์โบไฮเดรต แล้วก็เม็ดเลือดทั้งหลาย จนอาหารนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรา เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหาร นี่เรียกว่าโอปนยิโก น้อมเอาธรรมมาสู่ชีวิต น้อมชีวิตเข้าไปสู่ธรรม อย่าแค่เรียน อย่าแค่ท่องเฉยๆ แล้วก็พออกพอใจว่าตัวรู้ธรรม แค่รู้ธรรมไม่พอ ต้องมีธรรม เพราะว่าคนรู้ธรรมชอบเอาชนะคนอื่น ชอบโต้วาที ชอบตีวาทะ ไม่เย็นกายไม่เย็นใจ ส่วนคนมีธรรมนั้นไม่อยากเอาชนะคนอื่น อยากแต่จะฝึกหัดขัดเกลาตัวเองเท่านั้น และเมื่อมีธรรมแล้วก็จะเย็นกายเย็นใจ ไม่ชอบโต้วาที ไม่ชอบตีวาทะ ไม่ชอบละรานใครอีกต่อไป เหมือนปูที่ถูกหักก้าม กระทิงที่ถูกหักเขา งูเห่าที่ถูกถอนพิษ ลูกชายของคนจัณฑาล ที่ไม่อ้าขาผวาปีก อยากเป็นใหญ่เป็นโตอีกต่อไป มีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนง่ายงามและก็ธรรมดา แต่ว่าข้างในนั้นสุขสว่างกระจ่างใส เหมือนแก้วมณีโชติรส สุขสว่างกระจ่างใสอยู่ในถ้ำทองทั้งคืนทั้งวัน คนมีธรรมเป็นอย่างนั้น เย็นกายเย็นใจ ใจก็เย็น วาจาก็เย็น กายก็เย็น เราเข้าไปอยู่ใกล้ๆ บางครั้งขนลุกขนพองนะ ปีติยินดีน้ำหูน้ำตาไหล เหมือนเดินเข้าไปอยู่ใต้ร่มเงาของร่มโพร่มไทร มันสำราญบานใจเป็นพิเศษ นั่นแหละ ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นกับใคร รู้สึกเป็นสิริมงคลยามไปอยู่ใกล้อยู่ใต้ร่มเงา เพราะเขามีธรรม <coughs> ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ อันผู้ลงมือประพฤติปฏิบัติ จะประจักษ์ชัดด้วยประสบการณ์ตรงของตัวเอง ใครกินคนนั้นอิ่ม ใครทำคนนั้นตระหนักรู้ได้ ไม่ต้องถามคนอื่นอีกต่อไป อปาระปัจจโย ไม่ต้องมีคนอื่นเป็นปัจจัย ไม่ต้องขึ้นต่อคนอื่น เพราะตัวมีประสบการณ์ตรงแล้ว หยิบเกลือใส่ปาก เค็มเป็นอย่างไรรู้ ไม่ต้องถามคนอื่น หยิบส้มตำเผ็ดๆใส่ปาก เผ็ดเป็นอย่างไรไม่ต้องถามคนอื่น รู้ด้วยประสบการณ์ตรงแล้ว การปฏิบัติธรรมก็เป็นเช่นนั้น ใครลงมือปฏิบัติ คนนั้นสัมผัสผลด้วยตัวเอง เลิกแหงนหน้ามองคนอื่น ว่าศีลเป็นอย่างไร สมาธิเป็นอย่างไร ปัญญาเป็นอย่างไร นิพพานเป็นอย่างไร เพราะอะไร เพราะว่าศีลสมาธิภาวนานั้นประจักษ์อยู่แก่ใจตัวเองแล้ว ด้วยประสบการณ์ตรง เพราะตัวเองนั้นเรียนแผนที่แล้ว และลงมือเดินตามแผนที่ จนถึงเป้าหมายทะลุปลุกโปร่งด้วยตัวเอง จึงเลิกถามคนอื่นตลอดกาล <coughs> นี่คือปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือความมหัศจรรย์แห่งธรรม ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ และธรรมนี้จะสัมผัสได้ โดยการน้อมเข้ามาสู่กายสู่วาจาและสู่ใจของเรา จนธรรมเป็นส่วนหนึ่งของเรา และจนเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรม แล้วทำยังไงเนาะธรรมจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา และเราจะเป็นส่วนหนึ่งของธรรม คำตอบก็คือต้องฝึกให้เป็นนิสัย เหมือนชื่อของหลักสูตร ฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย แล้วทำยังไงมันจะเป็นนิสัย ต้องฝึกทุกวัน ฝึกในรูปแบบทุกวัน ถ้าไม่ฝึกในรูปแบบนานๆฝึกทีไม่ได้ผล <coughs> เหมือนนานๆกินข้าวทีมันจะอยู่ได้ยังไง นานๆอาบน้ำทีมันจะสะอาดได้ยังไง นานๆซักผ้าทีนี้มันจะสำราญบานใจได้ยังไง ดังนั้นอยากทำอะไรให้มันได้ผล ทำทุกวัน Consistency is the key ความสม่ำเสมอคือกุญแจไขไปสู่ความสำเร็จ นั้นสมาธิภาวนาจะสำเร็จผลต่อเมื่อเราฝึก จนสติจนสมาธิเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จนชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของสติของสมาธิ ตามชื่อหลักสูตรฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย Mindfulness Habit ถ้าใครทำได้อย่างนี้จะเห็นปาฏิหาริย์แห่งพระธรรมทั้ง6ประการตามที่กล่าวมา เช้าวันนี้จึงขอโมทนาสาธุการศิษยานุศิษย์ทุกคน ที่ได้ร่วมกันฝึกหัดขัดเกลาตัวเองมาจนถึง เช้าวันนี้ ขอผลแห่งธรรมจงงอกงามในชีวิตจิตใจของศิษยานุศิษย์ทุกคน ขอให้มีความสุขมีความสำราญบานใจสว่างไสว ด้วยสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนขององค์ชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้ามีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข ลอยพ้นจากกิเลสตัณหาประดามีดังหนึ่งบัวที่ลอยพ้นน้ำ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอน้อมกราบในความเมตตาของพระอาจารย์เจ้าค่ะ ขอเชิญธรรมจารีทุกท่าน น้อมกราบวันทาพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกัน อุกาสะวันทามิภันเต สัพพังอปราทัง ขมัทเมภันเต มยากตังปุญญัง สามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญัง ไมหังทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพลัง